สวัสดีนะครับพบกับเราช่องน้องใบเตย ช้างน่ารักนะครับผม <laughs> ไปเดินเล่นกันไปเที่ยวกันนะครับผม วันนี้นะครับผม บักหล่าโอบจัดเต็มนะครับผมวันนี้ <laughs> โอ้โหมีทั้งแว่นตาผ้าโพกหัวนะครับผม เพิ่มเติมไปด้วยปีกนะครับผม <laughs> ช้างติดปีกช้างติดปีก อุ้ยอุ้ยพร้อมบินแล้วบักหลา <laughs> บักหลาพร้อมบินแล้วนะครับผม <laughs> มีปีกด้วยวันนี้ครับผมวันนี้ติดปีกครับแม่วันนี้ติดปีกนะครับผม ติดปีกด้วย <laughs> ครับไปเดินเที่ยวครับผม <laughs> เฮ้ยเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วจังเลยอบอุ่น อุ้ยอุ้ยวันนี้วันนี้บักหลาเดิน อ่าเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผม <laughs> บักหลาอบบุญเดินเรียบร้อยมากเลยวันนี้ เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วลาหลุดแล้ว แชร์ให้คนหล่อแล้วจ้า ครับผมขอบคุณครับผมแม่น้องขอบคุณครับ สวัสดีครับผมแม่น้องสวัสดีครับผม หล่อจังเลยโอบครับผม ขอบคุณครับผมแม่เฟิร์นสวัสดีครับผม อ่าวันนี้เสร็จแต่หัวมันก็เลยได้เดินไวนะครับผมคุณแม่ <laughs> โอบหล่อมาก หล่อมากโอบครับผมขอบคุณครับแม่เฟิร์นขอบคุณครับผม อ่าจะรีบไปไหนหนูโอบ <laughs> โอ้โหรีบมากเลยคุณแม่ อ่าให้แต่ให้แต่แบบว่า อ่าแบบว่าได้เดินออกจากบ้านนี่โอ้โหรีบจัดรีบจัดนะครับผม รีบมาก ดูแต่ว่า น้องควานนี่เดินแซงไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> เดินแซงไม่ได้เลย ถ้าเสร็จถ้าเดินแซงแล้วน้องจะวิ่งเลยนะครับผม อ่าแชร์ให้แล้วครับครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่ต้อยนะครับผม สวัสดีนะครับผมพี่ต้อยสวัสดีครับผม อ่าแชร์ให้แล้วครับสุดหล่อครับผมขอบคุณครับ <laughs> บินไหวไหม นวลาครับผมจะบินแล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> ติดปีกพร้อมบินแล้วนะครับผม <laughs> อ่าวันนี้มีปีกด้วยนะเราครับผม <laughs> เป็นปีกของ อ่าของแม่พรนะครับผม ของคุณแม่สมพรนะครับผมคุณแม่สมพร ส่งปีกแล้วก็ อ่าผ้าเช็ดหน้านะครับผม <laughs> เดินใส่ผ้าเช็ดหน้าอย่างหล่อเลยบักละ ติดผ้าเช็ดหน้าหล่อมากนะครับผม <laughs> วันนี้บักลาจัดเต็มนะครับผมวันนี้บักลาจัดเต็มนะครับผม เอาเอียงแล้ว <laughs> โอ้ยปีกเอียงแล้ว อ่าช้างน้อย น่ารักจังครับผมขอบคุณครับผมคุณแม่ กิรินานะครับผม สวัสดีครับคุณแม่กิรินา สวัสดีครับผม ตอนนี้ชุดเราเริ่มหลุดแล้วนะครับ <laughs> บักลา บักลาชุดเริ่มหลุดแล้วนะบักลา <laughs> โอ้โหหลุดลุ่ยหลุดลุ่ยแล้วบักลาหลุดลุ่ยแล้วลูก เออเบรกก่อนลูกเบรกก่อน กินก่อนกินก่อนลูกลาปีกหลุดแล้วลูก ปีกหลุดแล้วตอนนี้นะครับผมไม่ <laughs> ผมอยากเดินอุ้ยดึง ดึงดึง เฮ้ยดึง ใส่แว่นด้วยวันนี้ใส่แว่นด้วยครับ ไปเที่ยวไหนจ้าน้องโอบบุญครับผมเลาะริมมูลนะครับเนี่ยเลาะริมมูลนะครับผม <laughs> โอ้โหโอบ ล่อนจ้อนแล้วโอบบุญนะโอบบุญ <laughs> โอ้โหมาถึงครึ่งทางล่อนจ้อนแล้วตอนนี้ โอ้เบรกก่อนลูกเบรกก่อน <laughs> เบรกก่อนแต่งชุดก่อนลูก โอ้โหล่อนจ้อนเลยนะโอ้โหดันดันโอ้โหสู้อยากเดิน ใบเตยก็อยากกินลูกก็อยากเดินตอนนี้นะครับ <laughs> เออหยุดก่อนลูกหยุดก่อน โอ้โหล่อนจ้อนหมดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจัดชุดให้น้อง